ไปครับพี่น้องครับนะครับหลังจากที่พาพี่พี่เพิ่น เข้าป่าหาเห็ดพี่น้องครับ เออสิพามาอีกที่หนึ่งนะครับ เป็น อ่า เขื่อนปากมูลนะครับ มาดูมาชม เพิ่นอยาก ตกเบ็ดตกปลานะครับ เต็มถังเลยบ่
ก็เพิ่นสั่งไว้ร้อยโล
ขายเบิดละค่ะ
ไปไปแล้วโอ
ค่ะ ปลาหนูก็เอาขึ้นมาเรื่อยๆหั่นนะท่านเพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้วมันก็สิไปอัดไว้ซื่อๆหนูว่านั่น
้ ปลาม่อง
ก็ประมาณบ่ายสามไปส่งได้อยู่บ่
ปลาอันตึกแหค่ะ
โอ
บ่ายสามสี่โมงแลงไปส่งอัด้ไปเฮ็ดมื้ออื่นได้อยู่บ่
ตึกแห
มันจังสิบ่ได้อ้างกันหนูว่านั่น
เอาแล้วอย่างไว้แล้วพี่ทางลงทางพี่
หนูเอาของไปให้เพราะว่าอันหนูแพ็คตามออเดอร์ให้อยู่อะนะของอีเมียแล้วสั่งไว้ร้อยหนึง
จะได้ปรากฏเจ้าบาทเจ้าบาท
จ้าจ้า เอาแล้วอันนี้แม่อันนี้มันเขาสี่โมงเช้าจังบอก
นี่ครับเอาไปประมาณนะ
แล้วเอาโอนให้แล้วจ้า
เบ็ดเหรอ
ก็เดี๋ยวแต่เจ้าสิขายได้แล้วสันแม่ตั้งไว้ร้อยห้าสิบ โล
โอ้
กดมา
นึง
โลนึงพอดี
ร้อยห้าสิบ
ปลาหน่อยว่าทันใดอยู่วะ
มันเอาแล้วบ่นี่
วัดท่านแนวอยู่
เอา
มันเอาแล้วบ่นี่
เอาบ่
กำลังเขียวลงไปให้เพิ่นนี่ครับ
โอ้มันเอาแล้วทั้งใจ
ค่ะ
โอ้มีซ้ำนี่
ส่วนมากติดออเดอร์เบิร์ดอะค่ะผู้ใดก็ติดออเดอร์ทั้งนั้นเลย
โอ้
อีหลี
กำลังงาม
เอารถบ่แลนไป
อ่ะ
ปลาติดออเดอร์ทั้งนั้นเลยแต่หนู
เอามา ปลาผมที่ได้เมื่อคืนนี่สามโลบ่ได้เอามา
เอาไว้ยังบ่ทัน ก็มาบอกน้องเรียนเอามา
โอ้
เออโทรบอกได้ที่ล่ะ
บ่ได้ขาย
ขึ้นว่า
เอามาไว้ขายอยู่นี่ซะไปพูดก็ได้สิได้พ่อร้อยห้าสิบบ่เอ่ยว่านะ เอาคนที่นี่นะ
กลางคืน กลางคืนปลาเขานะ คุณเด้ หิวจนขึ้นสิบ่ทนล่ะ ปาด วานแหวะนั่น โอ้โห นี่เดี๋ยวพาลงเบิ่งด้านล่างพี่น้องครับ นี่นะครับ ปลามันเข่า นะครับเพิ่นมา ตีเบ็ดกลางคืนมันเข่านะโอ้ หัวอีหยังจังสิเนาะ หัวจนลอยล่ะ โอ้ ว่างมือได้พี่น้องครับเนี่ย คนมา โอ้ นี่ว่านว่านอยู่นี่ ว่านอยู่นี่สามอยู่นี่ สองเส้นบ่นี่แม่นบ่
สองเส้น
โอ้สองเส้นกัน ต้นปวดนะพ่อ
โอ้ปักจัง
เพลงใด
โอ้ครับ
แล้ววานเนี่ย ช่วงที่ผมมาพวกอะอยู่ฟังได้ผมนะนั่งย่อนเนี่ย พักจังซี่ล่ะ
ฟังคุณเขาก็วางแห
ทั้งพุ่นก็ ตีแบบ บ่ค่อยมีหินปานใด ฟังทั้งพุ่นจะเป็นทราย บรรยากาศเขื่อนปากมูลพี่น้องครับ
ตีปรากฏ
โอ้ยตัวมวนแต่วะ
แล้วเป็นลมเลยเนาะ
รู้นำจูง
มันลดลงตัวนี้ มือเก่าบนสูง เจ้าปิดไปแล้ว
แต่เขาจะเขาจะมาตีเบ็ดยามคืนเขาจะว่าใด
กลางกอง
โอ้ยปลามันเต้นสนั่น หม้องนี้มันบ่คลองนะ
กองขาดกองคืน
คลองคือกันบ่
เปิดน้ำแห้งมาสั่ง
โอ้ อ้าวอ้าวระวังหัวเด้อ
เอาไปทำ
บ่คนตั้งแต่
ไม่เอียงไม่ทำมันมันค่ะ
โอ้ คำคำจังได๋บัดนี้คำแล้วก็ลงไปบ่
บ่เอาคำเสือก
อ๋อดัน
มาดันเสือกไป
โอ้มันเข้าทั้งในวะ
เอาถุงถุงคิว
อืม
ว่าผีก็ได้พวกพี่
โอ้ยตะมวน โอ้แหใหม่ๆ <laughs> ไม่เลย เออ มันเป็นไหนพ่อ เรียบร้อยแล้ว
บ่ได้ลูกมันบ่
นี่ โอ้ โอ้ เขาเจ้าตีเบ็ดทั้งคนใดวะ นี่นะ โอ้ ต้นปดเลยเว้ย เป็นขาวๆอยู่นะครับเรือลำ โอ้แหใหม่
ปลาจูก ปลาจูกปลาจอก
ดัง
อืมแต่ว่าปลาเดียวกันนั่นล่ะ
อันนี้อันนี้สารเด้งมัน
ตัวนี้บ่ได้สานเอง เขามาโตเอา
โอ้ต่อ
นั่งหัวนี่
โอ้ยเอาอยู่นี่
หันหลังใจ
ช่วงน้ำมันไหลเพิ่นเอา เบ็ดฝรั่งอะนะ ยื่นโยกข้างบนนะ เนี่ยนะเอาปลา
เอากระชากปลา
เนี่ย
มึงไหนจะได้จือ มันพวกที่ท่านกับปล่อยไว้เด้อปลาหน่อย เอาคือกันนี้
อืม
เอาคือกันนี้เนาะ
ได้ ได้ปลาแน่ เนี่ยขาดแน่ <laughs> รวมกัน นั่น นี่ตัวใหญ่พุ่นแล้วนางแล้วนางปวดอยู่พุ่นน่ะ หมกหลาย
พอป้าเอียงก่อน
เตียง กระจอก
โอ้ผู้เอาไปปลดก็เอาไป
โอ้ ใครอยู่
ผู้ว่านก็ว่าน
ผู้แผนกบ้านกับแผนกบ่ใครอยู่ ไอ้บอกบ้านแล้วมันนางปวดเลยนะ
แบบนี้ดีเนาะ
อืม
นี่แหละเขาเรียกว่าทำงานเป็นระบบ
อืม ผู้ลางคนก็นอนนี่ที่นั่น นี่นะครับพี่น้องครับบรรยากาศ อยู่เขื่อนปากมูลนะครับด้านล่าง
พุ่นไปอยู่น้ำเขาพุ่นเบิดบอกเขาเอา อยู่น้ำเดือครับพุ่น
<laughs> เห็นอยู่บ่ <laughs> ป่ามันขึ้น
นี่ก็คัก หัว
พ่อคือเจ้านี่บ้านบ่ได้ ทิ้งตัว
ยังสิ งาน
ว่าแล้วไปน้ำแหนะ ยืนอย่างนี้ไม่ได้หรอก
เป็น เป็นตายานเป็นตะเมนไว้เลย
มันเหมือนวิ่ง
เดี๋ยวบางน้ำก็วิ่ง
มันลงต่ำแห้ง
ปิงเยอะไม่มีปิงลูก
อืมนะครับพี่น้องครับ